ตอนที่ผมเรียน มักจะพบว่าการตีความนั้นให้ความสำคัญกับผู้นำเป็นหลักเลย
ครับ
แต่ไม่ค่อยให้ความสำคัญนักเหมือนกันในหนังของท่านมุ้ย
ครับ
สุริโยไทรู้สึกจะให้ความสำคัญของกลุ่มอำนาจ รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มอำนาจแย่งชิงมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับแล้วเวลาที่จะจัดการเรื่องอะไรก็ตามยังมีการไปชวนกลุ่มนั้นหน่อยกลุ่มนี้นิดอันนี้ว่ายังไงลงมือกันเมื่อไหร่จำได้ใช่ไหมครับ
ครับจำได้ครับผมเขียนบทเอง
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอย่างนี้เป็นการตีความที่อันไหนน่าจะถูกต้องกว่า
คือหลักฐานโดยหลักเนี่ยหลักฐานว่ายังไงเราก็ต้องว่าอย่างนั้นครับ ถ้าเกิดเกินกว่านั้นก็คือจินตนาการของผู้เขียน นะฮะยกตัวอย่างว่าอย่างปิ่นโตเนี่ยครับหรือปิ่นโตเนี่ยปิ่นโตเข้ามาในปีพ.ศ. 2091 ซึ่งเป็นปีที่เราเสียพระสุริโยไทย
ครับ
นะครับตอนนี้ปิ่นโตกลับไม่เห็นงานพระเมรุ อันนี้ผมอยากจะเปิดกว้างกว่านี้นะครับว่าปิ่นโตนั้นไม่เห็นงานพระเมรุทั้งที่อัครมเหสี
อ๋อเขาไม่เห็นงานพระเมรุ ครับ
ตายนะฮะตอนนี้
อืม
ปิ่นโตเนี่ย ก่อนหน้านั้นปิ่นโตก็ มีโปรตุเกสเข้ามาคนเซซัสอาจารย์ปิ่นโตลอกงานเซซัสตลอดตั้งแต่รามาธิบดีที่2จนถึงวันที่ปิ่นโตมา
อืม
อย่างเช่นศรีสุดาจันทร์ ไปวางยาพิษพระชัยราชาอะไรทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นปิ่นโตเนี่ยมีปัญหาตอนเด็กๆถ้าเราอ่านประวัติปิ่นโตปิ่นโตเป็นครอบครัวที่ยากจน
ครับ ครับ อืม ครับ
พยายามจะอัพตัวเองขึ้นมาโดยการมาแสวงโชคในเอเชียและตอนสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนอยู่ว่าเขาเป็นคนที่มั่งมีแล้ว
ครับ
แล้วลูกก็ช่วยเขียนด้วย
โอ้ ครับ
อันนี้ผมก็เลยเกิดความรู้สึกว่า อันเนี้ยมันเป็นข้อสงวนสนเทศในวงการประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
พงศาวดารก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ สถานการณ์ปัจจุบันคือพงศาวดารทุกฉบับนั้นเราไม่เคยที่จะตั้งคำถามใหม่ครับว่าพงศาวดารที่เราใช้นั้นพิสูจน์อายุได้อย่างด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับตำรวจอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
เขาต้องพิสูจน์หลักฐานแต่ประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับต้องเชื่อกันมา
ครับ ขออนุญาตถามท่านมุ้ยว่า
ครับครับเชิญครับ
ท่านมุ้ยเองก็เป็นเจ้า
ครับผม
แต่ประวัติศาสตร์เราเนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็เน้นที่บุคลาธิฐานพูดตรงๆก็เน้นที่เจ้า
ครับ
เจ้าเนี่ยจะเป็นประเทศจะเป็นไงก็อยู่ที่เจ้าตลอดเลย
ครับ
นะครับแต่ท่านมุ้ยเนี่ยเป็นเน้นโครงสร้างอำนาจ
ก็
ดูหนังเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนให้ผมเห็นว่า ในภาพยนตร์เรื่องนี้ประวัติศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีโครงสร้างอำนาจหลายอย่างนะ
ครับ
มีการชิงกันระหว่างราชวงศ์นี้ราชวงศ์นั้นราชวงศ์นู้นเหมือนสามก๊กเลย
ครับครับ
แล้วก็แย่งเมื่อ ก๊กนี้รวมกับก๊กนู้นอ้าวขจัดก๊กนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำไมท่านมุ้ยถึงไปมองเป็นโครงสร้างอำนาจ
ครับ คืออันที่หนึ่งนะครับผมไม่ได้ใช้จากพงศาวดารอย่างเดียวนะครับผมเอามาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่คืออย่างที่อาจารย์เทพมนตรีบอกถึงเมื่อกี้นี้นะฮะอย่าง ดีเซชัสนะฮะหรือผมยังมีมากกว่านั้นอีกผมมีบารูชมีคาทูมีอีกเยอะเลย
อืม
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเอามาจาก เอกสารนะครับเอกสารพวกนี้นะมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อเพราะว่าไม่ได้พูดถึงอะไรเลยพูดถึงเรื่องว่าเราส่งของอะไรออกบ้างเราส่งอะไรเข้าบ้างนะครับเป็นต้นว่าเมื่อตอนที่สมัยพระรามาธิบดีที่2เนี่ยนะครับ
ครับ
โปรตุเกสมายึดมาลากานะครับพอโปรตุเกสมายึดมาลากาเนี่ยเขาก็เกิดรู้ว่าไอ้มาลากาเนี่ยเป็นของไทย เขาก็ส่งราชทูตเนี่ยเข้ามาในอยุธยานะครับ
ครับ
ในนั้นนะฮะเขามีระบุไว้อย่างแน่นอนว่ามีอะไรบ้าง นะครับจากไอ้อันนี้เราสามารถที่จะมองเห็นภาพกว้างๆได้นะครับ
ครับ
ว่า มันควรจะมีอะไรบ้างที่เกิดเหตุนะฮะเราพูดถึง สิ่งที่ว่านอกจากเงื่อนไขของการที่รบกันระหว่างประเทศเพราะว่าถามจริงๆแล้วว่าทำไมเราถึงรบกับหงสาวดีเราพบว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของ เศรษฐกิจ
ครับ
นะครับมองเห็นในเงื่อนไขของเศรษฐกิจแต่ว่าผมอยากจะใส่ทั้งหมดแต่มันใส่ไม่ได้โดยที่เหตุมันเป็นสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะในเมื่อถ้าเผื่อโปรตุเกสได้ยึดไอ้มาลากาได้แล้วเนี่ยนะครับ ทางด้านไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือไทยนะครับหงสาวดีหรือไทยเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามยึดไอ้อ่าวอันดามันให้ได้ด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นเส้นทางที่เขาเดินทางมาค้าขายกับ เมืองจีนกับใน กับไอ้ ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าเขามาถึงมัทราสแล้วเนี่ยเขาเอาเรือข้ามจากมัทราสเนี่ยมาลงที่มะริดจากมะริดเนี่ยเขาขึ้นแม่น้ำ ทรานสริมแม่น้ำ ตะนาวศรีนะครับขึ้นมาจนกระทั่งถึงต้นน้ำแล้วก็จะเดินข้ามภูเขานิดเดียวแล้วมาลงแม่น้ำเพชรบุรีมาออกอ่าวไทยเขาสามารถจะตัดเวลาได้6 เดือน
ครับครับ
นะครับใครก็ตามมีอันนี้ผู้นั้นยิ่งใหญ่
อาจารย์พิเศษเห็นอย่างไร
ครับ
เรื่องโครงสร้างอำนาจเนี่ยนะครับ
ครับ
คือผมเรียนมาเนี่ย
คือ
ศรีสุราจันทร์คบชู้ฆ่าลูก
ใช่
เป็นคนเลว
ครับ
พระมหินทราธิราชอ่อนแอก็เลยเสียกรุงเนี่ยก็เรียนกันอย่างนี้นะครับกลายเป็นบุคคลดีบุคคลเลวมันก็เกิดเหตุการณ์แต่ว่าของท่านมุ้ยมา
ครับ
โครงสร้าง
ครับอันนี้ผมอยากจะเรียนว่าอันนี้ก็ ไม่อยากโทษนักประวัติศาสตร์รุ่นเก่าๆนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนู้นเนี่ยเรา หลักฐานที่เราใช้ก็เป็นเอกสารที่เป็นพงศาวดารก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องพงศาวดารเรื่องมันก็บอกอยู่แล้ว พงศอวตารเรื่องของผู้ที่อวตารลงมาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ใช่ไหมฮะแม้แต่พระสุริโยไทยจะว่าไปจริงๆก็ไม่รู้ที่มาว่ามาจากไหน
อ๋อ
เพราะอวตารลงมาแล้วเนี่ยครับอวตารลงมาแล้วก็
เลยไม่รู้ว่าเกิด
ไม่จำเป็นต้องไปรู้มาจากไหน
ใครคือพ่อคือแม่เกิด
ไม่จำเป็นต้องรู้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ อ๋อตัดตอนปุ๊บเป็นเลย
เพราะฉะนั้น ปุ๊บเป็นเลยก็เอ่ยขึ้นมาเฉยๆเลย
จริงในหนังก็ยังเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะตรงนี้
ที่ใช่ไหมฮะ แต่เพราะฉะนั้นท่านมุ้ยจึงต้องแต่งให้ว่ามีที่มา
มันไม่เชิงนะ ผมต้องมีพ่อมันต้องมี
อ๋อมี
อย่างไร
ที่มา
ที่มามา
ใช่ไหม
ที่ไปมันต้องมีครับ
พอมาเป็นหนังพอเป็นหนังก็เลยต้องมีที่มาใช่ไหมแต่แล้วโดยพงศาวดารก็ไม่มีใช่ไหมแต่ในนี้มันก็เป็นเรื่องของการศึกษา
ครับ
ทางประวัติศาสตร์ที่โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยอยุธยาที่ผมเคยศึกษามา 20-30 ปีมาแล้วนะฮะเรื่องพวกนี้นะเริ่มศึกษามาเนี่ย ก็ได้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการเกิดขึ้นมาของ อยุธยาเนี่ยมันมาจากอำนาจหลายๆฝ่ายซึ่งก็พยายามจะแบ่งเป็นราชวงศ์อะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องของเจ้านายอีกนะไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เรื่องเจ้านายมันเป็นเรื่องเจ้านายอยู่นั่นแหละแต่เป็นเจ้านายหลายกลุ่มหลายราชวงศ์เท่านั้นเอง
ครับ
หลายพรรค
ที่มาเกิด
แล้วจริง
หลายพวก
ขึ้นมาเป็น
หรือเปล่าว่าพอเจ้านายแย่งอำนาจกัน
ครับ
เลยไพร่พลเดือดร้อนรบกันแหลกลานเลย
อ๋อแน่นอนครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ
แน่นอน อันนี้เป็น
โอ้โหแล้วแย่งกัน วางยาพิษกันฆ่ากันลูกไพร่พลก็ตายกันเป็นเบื่อเห็นในหนังตัดหัวโอ้โห
เราถึงเสียเมืองนะครับเราถึงเสียเมืองนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินโดยการปฏิวัติเนี่ยนะคนที่ดีน่าจะโดนฆ่าตายไปหมด นะครับ
อย่างนี้เนี่ยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้
อย่างนี้เนี่ยผมเป็นนักสันติวิธีเนี่ย
ครับ
ผมดูหนังเรื่องนี้แล้วผมหนักใจนิดหน่อยว่า ถ้าหากว่าคนจะแก้ไขปัญหาเหมือนหนังเรื่องนี้
ครับ
โดยใช้ความรุนแรงแก้ไขปัญหาเองฆ่ากูกูวางยาพิษมึงเองทำข้าข้าทำเองตาต่อตาฟันต่อฟันตลอดเลย
ครับ
7ราชวงศ์เนี่ยนะครับ แล้วถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วไม่มาถกอย่างเราพูดเนี่ยว่า
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยเขาแก้ไขปัญหาอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าคนเอาอย่างบ้างเนี่ยท่านมุ้ยกลัวไหมครับว่าจะมีปัญหา
ก็มันก็เอาอย่างอยู่แล้วนะครับเราแทนที่จะเป็นราชวงศ์กลายเป็นพรรคการเมืองนะครับแล้วก็มีพรรคใหญ่ๆสุพรรณภูมิกับพรรคใหญ่ๆ อู่ทองนะครับแล้วก็จะมีแบบปชปนี่ก็คืออู่ทองนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีพรรคแบบ
ทรท
ทรทซึ่งเป็นราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาคือ อันนี้นะครับแล้ว ก็มีการ ฆ่าล้างโคตรกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ทำไมต้องใช้ความรุนแรงฆ่าล้างโคตร
ฆ่าล้างโคตรความรุนแรงในสมัยก่อนมันใช้ดาบนะครับเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างจะเคลียร์เลยตัดหัวกันชั่วเดียวเสร็จแต่สมัยนี้มันไม่ได้ฆ่ากันในวิธีนี้นะครับเป็นการ
แล้วเดี๋ยวนี้ทำไง
ผมรู้สึกว่าเป็นการทำลายกันทางด้านเขาเรียกอะไร character assassination character assassination
กล่าวหาว่า
กล่าวหา
ชั่วร้าย
ว่าชั่วร้ายพวกนั้นเป็นใครก็ไม่ทราบอย่างคุณเนวินชิดชอบยกตัวอย่างคนเดียวนะครับผมไม่ทราบเลยแต่ว่าจากในสื่อต่างๆนะครับ assassination ต่างๆผมคิดว่าแกนี่โอ้โห น่ากลัวจะแย่เลย
ตกลงถ้าซื้อสื่อได้หรือคุมสื่อได้นี่ก็สามารถจะทำให้คนเนี่ยถูก character assassination หรือทำให้เกิดภาพลักษณ์
เอาได้ครับแน่นอนครับ
เลวทรามไปได้เลย
สื่อคือดาบ
อ๋อมันสลับกันแล้วตอนนี้สื่อคือดาบ
อาจารย์แต่อย่าลืมว่าขุนนางนั้นสำคัญทุกสมัย
สื่อคือดาบ
ขุนนางก็คือผู้ปฏิบัติ ถ้าหากขุนนางไม่มาลงมาเล่นด้วยกับเจ้านายเนี่ย ทุกอย่างมันก็ไม่สามารถจะเคลียร์ได้
ในหนังของท่านมุ้ยเป็นอย่างนั้นเลยนะ
เป็นอย่างนั้นนะครับ
ขุนนาง
ขุนนาง
สมัยนี้มันก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับคล้ายๆกัน
มีผลประโยชน์ในหนังท่าน
อย่างจีนฮงเรามีสมัยนู้นแล้วก็มีจีนฮงสมัยนี้
ผลประโยชน์ของขุนนาง
จีนฮงเนี่ยไปติด
ครับ
ใช่
สินบน
ออกยายมราช
ออกยา
ออกยา
ยา
ยมราช
ยมราชว่า
ยมราช
ครับ
ถ้าท่านช่วย
ขายปืน
ครับ ขายปืน
ขายปืนให้ เดี๋ยวให้ลูกสาวเลือก
ครับ
ไปบอกผัวเอียมาขายปืนเนี่ยอันนี้ใช่ไหมครับมาซื้อปืนแล้วติดให้คอมมิชชั่นอันนั้นท่านมุ้ยเอาเหตุการณ์ปัจจุบันไปใส่ประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์มันก็ทำนองอย่างนี้ที่มีการติดสินบนผู้มีอำนาจเพื่อที่จะขายอาวุธ
ครับอันนั้นครับ อันนั้นนะครับ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จากเอกสารหลายๆอันนะครับอย่างที่อาจารย์ชอบมาอ้างที่สุดก็คือของแวนเวียตวันริดนะครับพูดถึงสมัยพระชัยราชานี่สิ่งแรกที่ท่านทำก็คือว่าท่านเปลี่ยนหลายอย่างอันที่หนึ่งคือเปลี่ยนตาชั่งนะครับตาชั่งนี่ต้องมีลายเซ็นของท่าน นะต้องมี
ระบบการโกงยาช่างครับ
ระบบการโกงตาชั่งนะครับแสดงว่าสมัยนั้นมันต้องโกงกินกันอย่างมหาศาลนะครับในระยะเวลา5 เดือนที่รัฐราชกุมารขึ้นครองราชย์นะครับต้องมีการโกงกินอย่างมหาศาล พระชัยราชาถึงยกกองทัพมาจับ พระรัฐราชกุมาร ประหารเพราะว่าตอนนั้นต้องเป็น เวลาที่เรียกข้าวยากหมากแพงเพราะว่าคนกลุ่มเล็กกลุ่มเดียวนั่นเองที่สามารถที่จะ ยึดครองอำนาจทั้งหมดของอยุธยาอันนี้รู้สึกว่าอาจารย์พิเศษได้เคยให้โน้ตผมมาซึ่งผมเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยนะพูดถึงอันนี้
คือ
พระเจ้าสองแม่ลูกหรือยังไงนะครับ
คือในผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องไอ้ ในที่ท่านว่านั่นก็เป็นน่าจะเป็นเหตุหนึ่งแต่ว่า ในความเห็นของผมนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของการที่จะชิงอำนาจกันอีกแหละระหว่างกลุ่มของทางเมืองเหนือ คือชัยราชาเนี่ยที่จะเข้ามาแย่งอำนาจในกรุงศรีอยุธยาแต่ ก็มันคล้ายๆสมัยเนี้ยในการที่จะทำสงครามหรือในการที่จะ โจมตีใครหรืออะไรใครเนี่ยจะต้องมีเหตุ เพราะฉะนั้นอันนั้นอย่างที่ท่านว่าเนี่ยเรื่องเอาลูกสาวไปมีคอร์รัปชันอะไรกัน
ครับ
ในนั้นก็คงจะมีเหตุ